ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลง นิ้วก้อยเตะขอบโต๊ะผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ บ่อยครั้งใช่บ่อยมากผมก็บ่อยผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคือทุกครั้งที่นิ้วก้อยของเรานั้นสัมผัสกับขอบโต๊ะด้วยความแรงสูง สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความเจ็บปวด คือจะถามว่าความเจ็บปวดมันขนาดไหนเหรอ นั่นสินะขนาดไหนกันผมมีคำถามในใจก็คือทำไมพระเจ้าถึงสร้างนิ้วก้อยตีนขึ้นมาเพื่อให้มันชนขอบโต๊ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมเชื่อว่ามนุษย์ถ้าหากโดนสิ่งใดบ่อยๆมันจะด้านและไม่เจ็บแต่ไม่ใช่กับนิ้วก้อย ตีนถ้าหากคุณถูกตีหลังบ่อยๆคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นชายชาตรีมีกล้ามอันเป็นมัดๆพร้อมที่จะโดนตีได้ตลอดเวลาแต่ทำไมกันล่ะทำไม พระเจ้าถึงสร้างสิ่งที่อ่อนแอที่สุดในร่างกายของเรานิ้วก้อยตีนเนี่ยนะดูสิมันน่าสงสารแค่ไหนมันเกิดมาเพื่อถูกกระทำชำเราโดยเสาโต๊ะหรืออะไรสักอย่างคือจริงๆแล้วเหตุผลที่ผมมาบ่นเรื่องนี้ก็เพราะว่าช่วงไม่นานมานี้ช่วงตี 3ผมนั่นแอบไปขโมยของกินในตู้เย็นซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาตี 3:20แต่กูไม่มีอะไรกินกูก็เลยต้องไปแอบไปหาอะไรกินในตู้เย็นยังเงียบยังเงียบยัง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  และผมนั้นก็ได้หยิบจานข้าวออกมาและมันก็ และมัน